สำหรับใครที่อยากจะเข้ามาเล่นกับเราเนาะก็สามารถ add ได้มาตามชื่อนี้เลย เข้ามา add กดติดตามกันได้นะทุกคน โอเค เราไปเริ่มชมคลิปหลักกันได้เลยวู้ฮู้โยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะวันนี้ เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Roblox ใน map Ninja Legends สองนั่นเองวู้ฮู้ก็นะทุกคนวันนี้จะพามาสอน trick ในการได้ Shards เนาะ Shards ก็คือเป็นเอ่อส่วนที่เราสามารถเอาไปสุ่มเพชรเนาะเพชรก็เป็นแบบสัตว์เลี้ยงที่แบบคอยคูณ Element Coins หรือว่า Shard เนาะอ่าเราจะมาสอน trick นะว่าวิธีการได้ shard เยอะๆเนี่ยเราจะได้ยังไงเนาะแล้วก็นี่เห็นปะแป๊บเดียวเท่านั้นเราฟาร์มก็มาจุติถึงขั้น Dragon Enforcer แล้วเนาะอ่านี่เลยก็จะมีแสงออร่าเขียวๆนะมาเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะพามาสอน trick กันนั่นเอง ขั้นตอนแรกก็คือแบบน่าจะรู้จัก basic อยู่แล้วก็คือทำการรับ chest เนาะอันนี้คือ chest กลุ่มใช่ไหมอ่าอันนี้ chest ประจำวันเนาะก็สามารถเข้ามาได้นี่นี่อีกสองชั่วโมงเราจะได้ three token เนาะแล้วก็นี่เลย quest นี่ไงเห็นปะ Evolving Part วันนี่เราก็จะได้มาถึง สองจุดห้า เค shard เลยนะเนี่ยเนี่ยเห็นปะรางวัล quest รายวันอีกสองชั่วโมงก็ reset นี่ทีนี้ก็มีนะทุกคนแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญกับเจ้าโทเค็นมากกว่าเนาะไอ้เจ้าโทเค็นก็สามารถเอาไปสุ่มสัตว์เลี้ยงได้นะ เออเดี๋ยวเราบอกมาด้วยนะวิธีหาโทเค็นเนี่ยบางคนอาจจะยังไม่รู้วิธีการได้โทเค็นเนาะโอเค นี่ไง เราจะต้องใช้ shard มาสุ่มเนี่ยเห็นปะสุ่มสัตว์เลี้ยงเนาะแล้วก็ส่วนการสุ่มสัตว์เลี้ยงด้วยโทเค็นเนี่ยก็ให้มาสุ่มตรงนี้นั่นเองอ่าขอยังไม่เห็นอ๋อนี่นี่สัตว์เลี้ยงตรงนี้บอกเลยว่าดีมากเลยนะ นี่นี่ถึงมันจะเป็นแค่ rare แต่ว่าก็โอเคนะมันคูณสิบ shard คูณแปดจุดห้า coin แล้วก็คูณสิบ element เลยทีเดียว โอเคเดี๋ยวเราต้องมาดูในส่วนของเจ้าบอสเนาะไอ้บอสไซบอกนี่ไง นี่เลยคือตัวที่จะได้โทเค็นนั่นเองนะ เริ่มมีอยู่พันสี่ร้อยเก้าสิบสามถึงเราจะจุติจุติยังไงเนาะแต่ยังไงเราก็โจมตีได้แค่หนึ่งเท่านั้นเนาะเนี่ยเห็นว่ามันจะมีคำว่าบอสเฮลแล้วข้างล่างมันจะมีเพชร อี เอ็กซ์ พี แล้วก็จะมีตัวไอ้นี่เนาะเพิ่ม shard ให้เราเองพอหลังจากที่เราทำการตีบอสเสร็จแล้วเนาะนี่เราก็มาอยู่กันที่ Elite Elemental Beast เนาะอยู่ในด่าน Inferno นั่นเองเป็นด่านที่สองเนาะก็ให้เรามา world นี้เราให้เรามาคุยกับเจ้านี่เลย Elite Elemental Beast เนี่ยให้เรามาคุยเนาะแล้วเขาจะให้ quest นึงมา ซึ่งบอกเลยว่า quest นี้ quest เดียวคือได้เป็นล้านเลยนะ ได้เป็นล้านเอ่อ shard นะสำหรับอันนี้อ่านี่เห็นไหมทุกคน Ultra Elements Part วัน earn thirty-six point six billion elements ก็ให้เราทำการเก็บเจ้า element เนี่ยให้ถึงจำนวนตามที่เขากำหนดนะ เมื่อกี้อะไรแวบๆเนาะ โอเคเห็นปะนี่ reward ก็จะได้มาถึง เจ็ดสิบห้าจุดแปด ล้านเลยนะ ที่จริงอ่ะ อันนี้คือหลังจากที่เราจุติก็ shard มันจะเยอะขึ้นนั่นเองก็ไม่แปลกหรอก แต่ถ้าสมมุติเป็นคนเริ่มต้นเนี่ย ก็สามารถมาทำอันนี้ได้จำนวนตรงนี้ก็น่าจะลดลงหรือเปล่านะ อันนี้ไม่มั่นใจ แต่ shard เนี่ยเห็นเพื่อนบอกเนาะ เพราะว่าเพื่อนทำมาเห็นบอกว่าได้ประมาณสองล้านสำหรับคนเริ่มต้นนั่นเองนะ อ่า ให้เรามาทำตามนี้เลย แล้วก็ต่อไปนี่ก็เป็นวิธีที่แบบคนสามารถทำได้เลย ก็คือให้เราเก็บตามนี่เลย เห็นปะมันจะมี shard ให้เก็บอยู่นั่นเอง แล้วก็ให้เรามาที่ world ที่เราทำการปลดล็อกนะ ให้เรามารับของรางวัลทุกห้าชั่วโมงนะ เห็นปะมันจะมีของรางวัลอยู่ แล้วมันจะมี shard ให้ด้วย ก็คือทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ก็จะบอกเลยว่ามี shard เป็น โอ้เป็น trillion billion หลักร้อยร้อยล้านได้เลยทุกคน ทุกคนการได้ shard ก็จะมีประมาณนี้เนาะสำหรับวิธีการเนี่ย โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครนั่นเองนะสำหรับคลิปหน้าก็เดี๋ยวจะต้องมาดูก่อนว่าเกมไหนมันกำลังจะทำการอัปเดตเนาะ เราจะได้มาบอกกันนั่นเอง โอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าทำไม่สนุกตรงไหนหรือว่ามันน่าเบื่อยังไงก็ต้องขอโทษทุกคนก่อนเนาะ เพราะว่าช่วงนี้คือ ไม่รู้ว่าจะทำเกี่ยวกับเกมไหนแล้วว่าเพราะว่าเกมก็ยังไม่ได้อัปเดตเลย อุ๊ย เออ เออ เอาเข้าไป ใครมาฟันผมเนี่ย โอเคเนาะ นี่เลยทุกคน อืม ใครอยากให้เล่นเกมไหนก็สามารถบอกมาได้เลยทุกคน ก็คือไม่รู้ว่าจะเล่นเกมอะไรแล้วอะโอเคสำหรับวันนี้ไปละ บ๊ายบาย